คนที่เกิดวันพุธห้ามเลื่อนผ่านนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องงานของคุณค่อนข้างมีปัญหาค่ะ อาจจะโดนหักหลังได้นะคะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องงานนะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาค่ะ ติดขัดนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ เรื่องธุรกิจอาจจะถูกหักหลังถูกโกงนะคะทำอะไรด้วยความรอบคอบนะคะ มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่อดทนค่ะ อาจจะมีการพลาดโอกาสการรับงานก้อนใหญ่นะคะ แต่คุณก็ต้องใช้เงินต้องหาเงินค่ะ คุณอาจจะต้องทำงานเพิ่มทำงานเสริมควบกะนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความอดทนค่ะทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณกำลังคิดกำลังเครียดนะคะ วิตกกังวลกับปัญหาเรื่องงานและเรื่องเงินที่เกิดขึ้นนะคะ คุณติดสินบนอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าติดสินบนอยู่ให้รีบไปแก้บนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ